ทุกคนคะ คือดาวเห็นหน้าเฟซอ่ะเขาแชร์กัน มันจะมีเยลลี่น้ำผึ้งที่ยอดฮิตที่สุดนะคะ ในตอนนี้นะคะ ที่กำลังมาแรง ดังนั้นนะคะ วันนี้ดาวก็จะมาทำคลิปกินเยลลี่น้ำผึ้งนะคะ ตอนนี้ดาวได้เอาน้ำผึ้งอ่ะไปแช่ในช่องฟรีซเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จัดการเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็ได้มาแบบสำเร็จรูปนะคะ แล้วเราก็จะไปชวนนัดให้มากินด้วยกันนะคะ เราก็เตรียมของของดาวไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ น่ากินมากทุกคน ก็นี่เลยนะคะ น้ำผึ้ง กับแสงแดดนะคะ ที่แสบจ้าเหลือเกินนะคะ ก็ได้เตรียมเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวมันจะละลายก่อนนะคะตากแดดนะคะ กับแสงแดดโอเคค่ะ เดี๋ยวดาวจะมาให้นัดลองชิมดูนะคะ นัด
ว่า
มานี่หน่อย เนี่ยรู้ไหมคืออะไร
น้ำผึ้ง
มันไม่ใช่น้ำผึ้งธรรมดา
มันคือน้ำผึ้งอะไร
เดี๋ยวรู้ตามมา
อ้าวตามไปไหน
ข้างนอก เดี๋ยวจะให้ชิม เอ้ยเบิร์นใส่กล้องเลยเดี๋ยวนี่นั่งเลยนั่งตรงนั้นเลยนั่งตรงนั้นเลยไปเลยค่ะที่รัก
อะไรเนี่ยทำไมมันรกจังหน้าบ้าน ยังไงต่อ
นี่ค่ะต้องกินน้ำผึ้งนะคะ กับแสงธรรมชาตินะคะ มันถึงจะได้ feel บรรยากาศ ที่รักไม่ใช่ไม่ได้กินอย่างนั้นไม่ได้กินอย่างนั้นที่รักบีบค่ะ บีบค่ะ ที่รักคะเดี๋ยวดาวขอไปวานน้องๆมาถือกล้องให้มาแล้วที่รัก นี่ดาวได้ทำมาเองกับมือเลยนี
นี่คือทำอะไรไปแช่ตู้เย็นเนี่ยเหรอมันแค่เย็นเฉย
่ ที่รักดาวไม่มีแรงบีบเฮ้ยโอ้ที่รักโอ้ยเหนียวอะ
ๆ
รสชาติยังไงบอกด้วยนะ
อืม
เป็นไงเป็นไง เฮ้ยเดี๋ยวเขาลองชิมก่อนเดี๋ยวมันจะละลายไปก่อนนะคะ
อืม
เนี่ยค่ะน้ำผึ้งกับแสงธรรมชาตินะคะ เข้ากันมากเดี๋ยวเขาหั่นที่รัก
มันละลายแล้วเนี่ย
ไม่
นี่เยลลี่ตรงไหนอ่ะ
เยลลี่นี่มาแล้วที่รักมันแข็งมากเลยอะเฮ้ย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 
ไอ้สัตว์ ตัด
หวานเจี๊ยบเลย โอ้โหเหนียว มาแล้วมาแล้วมาแล้วเฮ้ย ที่รัก
ไอ้มันไม่ปัดมันไม่ขาด
เดี๋ยวเราไปกินที่ร่มๆดีกว่านะคะ
หมดขึ้นแล้วเนี่ย
บอกรสชาติด้วยยังไงอะ
รสชาติหวาน
หวานเนาะหวานน้ำผึ้ง
หวานมันน้ำผึ้ง
แล้วก็เย็นๆ เนี่ยค่ะทุกคน อุ้ย มันเริ่มบีบง่ายแล้วอะ แรงไม่มีว่ะ นัดบีบให้หน่อย เขาต้องมีกับช้อนนะเดี๋ยวเอา
เนี่ยหางเป็นอย่างเงี้ยปลายมัน ก็เป็นน้ำผึ้งเฉยๆสัตว์มือสั่น ดูดิก็เป็นอย่างเงี้ย ก็น้ำผึ้งธรรมดามันน่าตื่นเต้นตรงไหน
มันน่าจะบีบมะนาวใส่ด้วยไหมที่รักนี่นะคะให้ที่รักช้อนทองเลย
นี่คือ ไม่เลยนี่คือยังไงเนี่ย
มันคือเยลลี่น้ำผึ้ง
มันเยลลี่ตรงไหนมันคือน้ำผึ้ง
วิธีทำของเขาเป็นอย่างนี้มันคือน้ำผึ้งแหละแต่ว่าเขาทำให้มันเป็นเยลลี่โดยการเอาไปแช่ตู้เย็นเนี่ย
เจ้าตัวเองมันก็แข็งเฉย
คือน้องก็ได้ไปแช่ตู้เย็นไว้2 วันแต่ละลายเร็วมาก
เร็วดิ
ไม่บีบเดี๋ยวเรามากินกันกินให้หมด
หมดบ้าอะไรเบาหวานขึ้น
มันก็อร่อยอยู่ตัวเองไม่ชอบกินหวานหรอ
หวานไป คนที่ชอบหวานอาจจะชอบมากๆเลยก็ได้นะ
เขาชอบหวานแบบอย่างเงี้ยอร่อยดีเขาชอบ
บีบยากมากดูดิ
มันแข็งไง เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว ได้กำลังแขนด้วยเนี่ยเฮ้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 ยตัวเองเอาแบบมันพอครับอะไรเยลลี่เยลลี่ ตัดค่ะตัดเองเลย มา
เรียบร้อยเบาหวานแดกรถโรงพยาบาลเรียกอายุ22เป็นเบาหวานก่อนวัยอันควรนะครับ เป็นไงรสชาติ
หวานจริง
ก็บอกแล้วมันหวานมากเลย
ควรจะกินกับขนมปังค่ะกินต่อกินต่อ
พอแล้วเบาหวานแล้ว
เฮ้ยมันเป็นคอนเทนต์เราต้องกินให้หมด
ว่าไป
กินให้เยอะๆ เอา background ออกเพื่อมันไม่สวยหรูเลย เฮ้ยอันนี้เขาเองเขาจัดการเองที่รักเดี๋ยวเขาจะยอมเสี่ยงเป็นเบาหวานแทนเธอเองเพื่อเธอ <laughs> สงสารคนบีบอ่ะดูหน้าดิ <laughs> อุ้ยอุ้ย
ไม่ไหวแล้ว
นี่เธอเป็นเบาหวานให้เธอเอง
เป็นเบาหวานให้เธอ
อะไรล่ะ
หืม
เนี่ยนะ
น้ำผึ้ง
น้ำเหรอ
มากินดิ
เบาหวานความรักกันเหรอ
เดี๋ยวแป๊บนึงอย่าเพิ่ง
ไม่เยอะ
มันเดิน
โอ้ ทอง
ช้อนตวงเลยนะ7 3
ไม่เอาเยอะ
มาเข้ามา3 2 1อ้าวไอ้เหี้ย
ไป
พอแล้วมั้ง พอแล้วพอแล้ว
โอ้โห ดูตัวมันดิ
โอ้โห อาย
แบ่งวะแบ่งวะนิดนึง
คนเงินดูสิครับเดี๋ยวผมเป็นเบาหวานไม่ใช่ความรักหวานเกินนะหวานน้ำผึ้ง
แล้วมาทำตกทำไมเนี่ย
มาชน
ชน
ดัง
พี่ก็ดู
พอแล้วพวกนี้ ทำไมเห็นแล้วมันแบบ
เป็น picture มันเป็น picture
picture อะไรล่ะ texture เดี๋ยวก็โบกเลย
เบาหวานขึ้นตาเลย เบาหวานขึ้นตา เบาหวานขึ้นตาแต่หน้าเธอขึ้นใจ
君の虜になってしまえばきっと
ขึ้นอย่างอื่นได้ไหมอ่ะขึ้นหลัง อร่อยพี่อร่อยพี่
ความหวานขึ้นตาเบาหวานกำลังมา
โอ้บะเทียมบออย่าไปนั่งไง บอ พี่นะ โอ้
เจ็ดยังมึงยังไปถอยดิสัตว์ลงมา ตวงดิตวงดิมึงถอยทำไม
มา
เฮ้ยเอาหน้าเมื่อกี้เนี่ย
ดูช็อตเสียงโป๊กติด เอามา
โอ้โห
เคยเห็นไอ้เคยเห็นหมีภูไหม
เป็นหมีภู
หมีภูเอากว้างอ้าวอุ้ย อย่าใครตรงนี้ยัง
ใครไม่ได้
ยังไอ้สัตว์ยังไอ้สัตว์ยัง
เสียของหมดเลยดูดิน้ำผึ้งกับแสงแดดธรรมชาติจบกันน้ำผึ้งกับแสงแดดธรรมชาติกู
มาตากล้อง
มาต่อได้โหเรากินไปครึ่งขวดเลยนะตอนเนี้ย
เอาของไอ้ทีมไปดี
หมีภูกินไปได้ไงเนี่ยเยอะขนาดเนี้ย
มันน่าออกมาเลย
อุ้ยดาวอุ้ย
ของจริงนาฬิกา
เขาเรียกว่าของจริง
พร้อมนะ3เอาเจถือเหมือนเดิมเจถือเหมือนเดิมเราเอาให้หมดใช่ไหมได้เดี๋ยวทำให้เอาสูงๆดิ ลองดูนะจับไว้สูงๆต้องจับไว้ไอ้มุมนี้สูงๆเลยนะ3 2 1ฮึบปุ๊บ
โอ้โหโอ้โหกินคนเดียวนะ
ให้ตากล้องกินดิ
ตากล้องกิน
มีพูดนะเขาไม่มีพูด
ตากล้องเอาปากมานี่เร็ว
อันนี้เป็นช้อนสุดท้ายแล้วอันนี้เราจะเหลือให้ตากล้องกินนะคะ
เดี๋ยวมานี่เดี๋ยว
ตัวเองอย่าพูดให้มันเสียของดิ
มาเลย วิ่งมาเลยวิ่งมาเลยวิ่ง
ไม่
ด้วยบรรยากาศที่มันไม่น่าร้อนนะคะมันก็เลยแบบว่า
ละลาย
ละลายเร็ว
ละลาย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 
อุ้ยอันนี้คือน้ำหวานอ่ะสามมึง ก็เข้ามาใกล้เข้ามาใกล้
ตัวเองบีบดีๆดิโอ้โหอย่าเรียกกู โอ้โห
โอ้
เหนียวเหนียว
เหนียวมา
เหนียว
อ่ะกว้างก็กว้างดิกินนิดเดียว กลัวมดขึ้นแน่
อาปาก
แสงธรรมชาติ
มันเกี่ยวอะไรกับแสงธรรมชาติดาว
แทนไปค่ะแทนไปค่ะ
ดูดิ
ธรรมชาตินี้
เราดูดิความเลอะเดี๋ยวมดก็ขึ้นตรงนี้แหละ
ไปแล้วนะครับผม
โอเคค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะเราก็มาทำน้ำผึ้งเยลลี่นะคะที่เขาฮิตกันรีวิวกันเยอะมากเลยแบบดูน่ากินมากๆเลยนะคะค่ะก็วันนี้นะคะอย่าลืม
สปอนเซอร์เข้าด้วยนะครับดอยคำ
ถ้าเข้าก็ดีค่ะถ้าเข้าก็ดีค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับช่อง Dao Dao ด้วยนะคะ
คนละเยอะ
คลิปนี้ดาวก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
ดีครับ
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっともう戻れなくたって忘れないで。でも気持ちを伝えてしまえばいつかこの夢は。